สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ จะเข้าสู่เส้นทาง ID แห่งสายการบินดีหรือเปล่านะครับอ่ะช่วงหลังๆนะมีเพื่อนๆถามมาหลังไมค์เพียบเลยครับ10 กว่าคนเลยทีเดียวนะ บอกว่าพี่จะเล่นทางบินดีหรือเปล่าอ่ะบินมันโหดจริงหรือนะครับบินมันสามารถดันขึ้น Master 1จริงหรือเปล่านะครับต่างๆเหล่านี้ผมเอาคลิป ID 4แปะให้ดูไปหมดแล้วนะคาดการว่าน่าจะเป็นผู้เล่นที่อาจจะเล่นกันใหม่ๆอ่ะหรืออาจจะไม่ได้ดูคลิป ID 4นะครับเพราะว่า ID 4เนี่ยอันนี้เป็น ID 6นะซึ่ง ID 4เนี่ยผมเล่นให้ดูนะครับทำคลิปไปดูไปหมดแล้วนะครับว่าไปจบ Master 1นะตอนที่ทำให้ดูว่ามันไม่โดนแบนนะนะครับที่โดนแบนน่ะสาเหตุเพราะว่า AI มันตรวจจับเลเวลต่ำๆอยู่ ซึ่งก็เตือนไปแล้วนะถ้าเกิดใครทำมันก็มีความเสี่ยงครับเพราะว่า AI ตรวจจับ ID เลเวลต่ำๆนะแล้วก็ไปขึ้น top Master 1นะเอาแค่ Master 1นะก็เรียกได้ว่าเสี่ยงที่จะโดนจับแบนแล้วนะครับอ่ะซึ่งผมก็ไปจบ Master 1อันดับ101เรียกได้ว่าถ้าผมไม่พลาดเองคือลืมดูเวลางี่เง่านะอยากเคกกระโหลกตัวเองอยู่เหมือนกันนะคือถ้าเกิดดูเวลาเนี่ยแล้วผมไม่ตีนะครับในรอบสุดท้าย หรือตีไปแล้วปล่อยทิ้งค้างเอาไว้รอมันตัดเวลาจบเนี่ยผมก็ขึ้นตำนานไปแล้วอะแต่พอไม่ได้ดูเวลาครับออกเกมปุ๊บแพ้ไปจบเป็นอันดับ101นะครับแล้วก็เล่นต่อก็ไปจบอีกทีหนึ่งก็อันดับ106 107 108ประมาณนี้ก็คือเรียกได้ว่าเกือบจะขึ้นตำนานไปแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องใช้คำว่าขึ้นไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่าจาก bug หรือไม่ bug ก็ตามไม่รู้นะ splash ป้อมบึ้มเนี่ย ID4 ผมจะเล่นยากขึ้นแล้วเพราะว่าภาคพื้นมันไม่แข็งแกร่งนะครับมันก็จะมีแค่เฮือกสุดท้ายนะครับซึ่งพอมาเทียบกับ ID6 เดี๋ยวให้ดูนะเราเล่นกันด้วยทีมแบบนี้นะครับว่าบินมันจะยังดุได้อยู่หรือเปล่านะแต่ผมบอกแล้วนะครับว่ามันก็มีข้อจำกัดนะสำหรับคนที่จะเข้าสู่ ID แห่งสายการบินนะครับ เข้าสู่โค้งสุดท้ายนะนับถอยหลังแล้วนะครับก่อน collabo Digimon Adventure นะครับใครที่ยังไม่ได้จัดแพ็คนะหรือจะเติมตุนไปเปิด collabo ดิจิมอนครับก็แนะนำร้านเติมเกมวันนี้ก่อนนะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว100%นะเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง 30%นะทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS นะถ้าทำอะไรเกี่ยวกับ Ruby นะต้องหา iPhone iPad มาเปิดการช่างกดรับ Ruby ครับถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดได้เลยนะพวกแพ็คต่างๆที่ยังไม่ได้จัดนะสามารถที่จะจัดได้เลยนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็รับเติมเกมอื่นๆในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับใครอยากได้ร้านเติมเกมที่ถูกรวดเร็วปลอดภัยต้องร้าน ACK เลยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะแล้วก็ที่ได้ใต้ description คลิปนะครับก็ไปที่ร้าน ACK กันได้เลยนะครับ นะครับในส่วนของ บินนะครับผมบอกก่อนนะว่าตอนนี้พอมันมี splash ป้อมบึ้มไวเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงในกรณีที่ว่าภาคพื้นตัวไม่มีตัวโหดเลยไม่มีตัวขวางใช้แต่เฮือกสุดท้ายอย่างเดียวเนี่ยถ้ามันไปเฮือกสุดท้ายแบบอยู่หน้าป้อมติดป้อมตัวเองเนี่ย มันกันไม่อยู่ มันไม่เหมือนตอนที่ผมใช้ ID4 นะ ขึ้นไปเกือบๆขึ้นตำนานเนี่ย ไอตอนนั้นมันยังไม่มี splash ป้อมบึ้มไวนะครับ มันจะยืนได้ คือเฮือกสุดท้ายอะยืนโง่ๆเลย ให้เฮือกสุดท้ายอย่างเดียวอ่ะ แล้วบินมันสามารถที่จะจบไวได้อยู่แล้ว ตอนนั้นทำได้ แต่ตอนนี้ ID4 ผมทำไม่ได้แล้ว ต้องว่ากันตรงๆนะ เพราะว่าภาคพื้นตัวมันยังไม่ไหวอันนี้ผมก็จะรอเปิดดิจิมอนเผื่อดิจิมอนมีตัวโหดๆมา ID4 ภาคพื้นโหดๆบินมันก็อาจจะกลับมาใช้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับส่วน ID6 เนี่ยเมื่อดูผมใช้แค่นี้นะจริงๆผมใช้ 10 ตัวเต็มนะ เดี๋ยวเล่นให้ดูครับว่าใช้ Ranger แค่7ตัวแบ่งเป็นบิน 2 ตัวนะ ภาคพื้นมันแข็งแกร่งครับ ซึ่งข้อจำกัดผมบอกแล้วนะครับว่าบินต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นครับ ถ้าเป็นบินตัวอื่นเนี่ยความแรงเนี่ยมันจะยังไม่สูงมากพอ มันจะมีความเสี่ยงสูงนะครับในกรณีที่เราอยู่ลีกสูงๆแน่นอนครับ combo ตอนนี้ที่ตึงมากๆสุดๆเนี่ย อาจจะเป็นหยุด 5 วินาที เราจะเจอหยุด 5 วินาทีเพียบเลยครับ ซึ่งถ้าบินมันดุมากๆ บวกเกียร์ดุมากๆเนี่ย ในข้อจำกัด 10 วินาทีนะครับของการติดหยุด 5 วินาทีนะID นี้ผมมีไหมเนี่ย หยุด 5 วินาที ยังไม่มีครับ คือหยุด 5 วินาทีเนี่ย มันจะเริ่มติดเมื่อเกมผ่านไปแล้ว 10 วินาที ซึ่งช่วงเวลานะ 10 วินาทีเนี่ย เราสามารถที่จะปล่อยตัวบินออกไปเยอะมากพอนะครับ บางทีป้อมบึ้มภายใน 10 วิก็มีนะ หรือประมาณ 15 วินาที คือ Ranger ตัวบินมันออกมาเยอะแล้วอะระหว่างนั้นโดนหยุด 5 วินาทีทั้งทีมไม่เป็นไร บินมันตีแตกได้ ฉะนั้นเนี่ยใช้ Ranger น้อยตัวจะไม่ได้มีปัญหาในตอนเริ่มต้นนะ แต่ว่าขีดจำกัดคือ Ranger ตัวนี้เบื้องต้นนะ ต้องเป็น 9 ดาวเท่านั้นนะครับ ตอนที่ผมใช้ Hyper Max ของ ID6 เนี่ยยังไม่แรงพอนะครับ พอขึ้นเป็น 9 ดาวปุ๊บอ่ะยิ่งได้ความสามารถเป็นเฮือกสุดท้ายด้วยนะนะครับก็จะยิ่งโหดมากขึ้นต้องเฮือกสุดท้ายเท่านั้นนะนะครับสมมุติว่าใช้แค่เวล160นะครับถ้า 9 ดาว max บวกเกียร์ดีๆจะจับมาก ซึ่งเกียร์ก็จำกัดอยู่เหมือนกันว่ามันต้องเป็นเกียร์ที่ค่อนข้างจะดีในระดับสูงครับ อย่างเป็นเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยมันจะเจ๋งมากๆ เพราะว่า skill บวกเนี่ยมันจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับตัวบินเนี่ยมันจะบินไปตีป้อมได้ไวขึ้นนะครับอันนี้มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามาเริ่มจะลดน้อยลงแล้วแสดงว่าจะมีความรู้ในเกมเยอะนะครับว่าถ้าตัวบินนะเราไปใส่ค่าเกียร์ที่มีความเร็วในการโจมตีนะครับหรือว่าใช้ skill เนี่ยตัวบินบางตัวมันแทบจะหยุดบินเลย มันจะหยุดตีภาคพื้นอย่างเดียว ฉะนั้นเนี่ยหลีกเลี่ยงนะค่าเกียร์ที่เป็นใช้ skill หรือความเร็วในการโจมตีนะครับถ้าจะตีบวกเนี่ยเอาไปตีบวกในศักยภาพก็น่าจะได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดไปใส่ในค่าเกียร์ปุ๊บเนี่ยมีผลนะ Ranger แทบจะไม่เคลื่อนที่เลยครับวิธีการแก้ก็คือใส่เกียร์วิ่งไวให้เยอะๆหน่อยอย่างเงี้ยเราก็วิ่งไว2จุดนะรองเท้านะครับแล้วก็หูฟังเรียวนาดหูฟังเรียวนาดเลือกเป็นพลังโจมตีกายนะครับส่วนตรงนี้เนี่ย Ranger มันมี buff เคลื่อนที่อยู่แล้วนะครับแล้วก็มี buff เคลื่อนที่ไวอีกนะครับมันก็ทำให้ไปจ่อหน้าป้อมศัตรูได้ไวขีดจำกัดมันก็เลยต้องเป็น Ranger ตัวนี้นะประกอบกับเกียร์ที่ค่อนข้างจะดีนิดนึงอย่างผมเนี่ย ID4 เนี่ยผมเลือก option เกียร์นะครับเกียร์เป็นเกียร์วิ่งนะเลือก option เกียร์เป็นวิ่งไวด้วยนะครับมันก็เลยทำให้อันนี้มันจำเป็นมากๆนะเพราะว่าบินจำเป็นต้องบินไปตีหน้าป้อมให้ได้ไวมากที่สุดเดี๋ยวผมเล่นไปคุยไปแล้วกันนะ อันนี้ผมใช้ Ranger แค่ 7 ตัวนะครับอ่ะลีกนะ อาจจะไม่ได้ดันอะไรมากมาย เดี๋ยวจะเล่นให้ดูครับ ข้อจำกัดนะ ไม่ตีทีมที่มีตัวกันบิน ตัวกันบินเวลเท่าไหร่ก็ตามไม่ตีนะ ต้องหนีสถานเดียวนะครับ ยกเว้นนะ ยกเว้นซะว่าภาคพื้นเราโหดมากๆภาคพื้นเราโหดกับฝั่งศัตรูนะ มีตัวกันบินเราจะไม่กลัวนะ อันนี้ไม่มีตัวกันบินครับ อื่นๆนะครับ ที่มีความเสี่ยงนะครับ แต่ว่าก็ต้องตีอยู่ดีนะ ก็คือพวกประเภทRanger นะครับที่มีความสามารถ9ดาวเป็นพีชีพ2นะครับ พีชีพ2สามลอบสังหารพีชีพ2ลอบสังหารนะครับ มันมีความเสี่ยงที่จะไปจัดการตัวบินได้นะครับ อย่างเงี้ยนะ ID 6ของผมเนี่ยมันดีตรงที่ว่าภาคพื้นมันพอจะยืนได้นะครับ แต่บินนี่ยังปล่อยตัวไม่ไวพอนะ จริงๆเกียร์แบบนี้ยังไม่ได้นะ ถือว่ายังไม่ผ่านนะครับ แต่เล่นให้ดูว่าเนี่ยเราเล่นด้วยทีมแค่นี้นะครับ แล้วก็ภาคพื้นเนี่ยพอจะยืนได้อยู่เนี่ย มันก็พอจะถูไถใช้คำว่าพอถูไถครับเดี๋ยวดูนะบินตีนะ ข้างล่างยื้อไว้ครับไม่ต้องกลัวครับข้างบนครับตีครับปุบปับปุบปับครับ2-3 ที นี่ค่านี้ก็บึ้มแล้วอันนี้ถือว่าช้ามากๆ เมื่อเทียบกับ ID4 ID4 ของผมจะดุมากกว่านี้เยอะเลยนะเพราะว่ามันเป็น 9 ดาว max นะครับปล่อยตัวไวนะแล้วก็ด้วยความสามารถนะครับว่า ถ้ามันติดร่างโคลนนะมันก็จะเรียกได้ว่าออกมาเยอะ ยิ่งจำนวนออกมาเยอะตั้งแต่แรกๆครับมันก็จะยิ่งโกงนะครับส่วนขึ้นไปที่ Master 1มีบางคนแบบแคปรูปคนอื่นมานะแล้วก็เอามาให้ดูครับว่าพี่แบบนี้มันขึ้นได้ไหมครับก็ใช้คำว่ามีโอกาสที่จะขึ้นได้นะเพราะว่าเขามีเฮือกสุดท้ายนะครับแล้วก็บินเขาดุจริงๆคือถ้าเกิดเห็นเนี่ย บินเป็น9ดาว max เน้นนะเป็น9ดาว max กับเกียร์เป็นเซตโหดเนี่ยอันนี้คือเรียกได้ว่าดุแน่นอนครับเพราะด้วยความที่ว่าป้อมเนี่ยมันมีขีดจำกัดในการอัพครับคืออย่างที่บอกไปแล้วครับว่าเกมเขายังไม่ได้ขยับการอัพเลเวลป้อมนะพอยังไม่ได้อัพเลเวลป้อมไปได้มากกว่านี้เนี่ยขีดจำกัดป้อมมันก็คือเลือดมีอยู่แค่นี้แต่ Ranger ตัวบินเนี่ยตัวเนี้ยมันบินแล้วตีค่อนข้างจะรุนแรงมากๆฉะนั้นเนี่ยมันสามารถทำได้หมดเลยตีได้ทุกทีมทั้งหมดในเกมนะเราว่าตรงๆครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าภาคพื้นคือจุดสำคัญนะครับว่าถ้าไปเจอทีมโหดมากๆนะครับมันยื้อไม่ไหว จำเป็นต้องใช้เฮือกสุดท้ายซึ่งถ้าเกิดเฮือกสุดท้ายจ่อหน้าป้อมตัวเองโดนสเปซป้อมบึ้มนะเอาไม่อยู่ครับปัจจุบันเรียกได้ว่ายากอยู่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดคัดทีมตีเนี่ยมันน่าจะพอมีทีมที่ตีได้อยู่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการดันลีกนะ ผู้เล่นใหม่ครับอาจจะไม่เข้าใจเรื่องการนี่โดนดูนะโดนหยุด5วินาทีทั้งทีมครับแต่ระหว่างเนี้ยนะครับตัวบินมันบินไปกองหน้าป้อมแล้วนี่อันนี้คือให้ดูครับว่าในกรณีแบบว่าเฮ้ยโดนหยุด5วินาทีเพียบเลยมันจะตีป้อมได้ไงนะครับคือเราคัดทีมตีแล้วไง ศัตรูจะไม่มีตัวกันบินใช่ไหมบินมันก็จะไปกองหน้าป้อม อันนี้คือให้ดูเป็นตัวอย่างนะว่าระหว่างที่โดนหยุด5วินาทีประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตัวบินมันไปกองหน้าป้อมเรียบร้อยนะครับอ่ะดันลีกนะดันลีกนะครับคัดทีมตีอาจจะคัดทีมยังไงก็ได้ สมมุติเราใช้บินก็คัดทีมที่ไม่มีการบินนะครับ เพราะว่าถ้ามีการบินนี่มีความเสี่ยงสูงมากนะครับเพราะว่าบินสมมติโดนสอยร่วงสักตัว 2 ตัว 3 ตัวนะ ป้อมมันก็จะแตกช้าลงนะครับมันก็จะลำบากแน่นอนครับในการเล่นนะครับ แล้วก็การคัดทีมตีเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะ ก็ควรจะต้องคัดทีมตีในช่วงประมาณสักกลางสัปดาห์เป็นต้นไป เพราะว่าเพื่อที่จะให้ทีมโหดๆเนี่ยเขาขึ้นไปกองอยู่ข้างบน อันนี้ผมให้ดูเป็นตัวอย่างนะ ฉะนั้นเนี่ยการใช้ไอเทมค่อนข้างสำคัญครับ เนี่ยแบบเนี้ยมันกองอยู่หน้าป้อมผมแล้วนะ มีความเสี่ยงที่จะโดน splash ป้อมบึ้มนะครับ อย่างเงี้ยถ้ามันประชิดมากๆใช้ไอเทมไปก่อนก็ได้ แต่อย่าพัดนะ อย่าพึ่งพัดครับ อย่าพึ่งพัดนะถ้าเป็นไปได้ครับ อย่าพึ่งพัดครับเอาข้างล่างมาขวางก่อน ข้างบนก็ตีให้ป้อมบึ้มอันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่ามันจบได้นะครับ จังหวะการใช้ไอเทมโชคและดวงมีผลทั้งหมดนะครับ ห้ามพัดก่อนพัดก่อนไม่ได้เลย เราต้องไปพัดที่หลังนะครับที่เหลือเนี่ยเราใช้ไอเทมเพื่อที่จะป้องกันRanger ไม่ให้ป้อมแตกอ่ะป้องกันไม่ให้ป้อมแตกแค่นั้นเองส่วนบินก็ให้บินไปตีป้อม คือถ้าเกิดเราพัดก่อนเนี่ยเราโดนพัดหลังบินมันจะบินไปตีป้อมไม่ทันฉะนั้นเนี่ยไอเทมพายุต้องใช้ที่หลังเลยนะครับอ่ะคัดทีมนะครับตีในช่วงกลางสัปดาห์เป็นต้นไปเพราะว่าทีมโหดจะขึ้นมาอยู่หลีกสูงนะครับระหว่างทางเนี่ยทีมที่เราคัดทีมเนี่ยมันจะมีทีมง่ายๆ ให้ตีเยอะอยู่ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ไปเล่นตอนดึกๆผมเคยทำคลิปหลักสูตรให้ดูไปหมดแล้วนะว่ามันทำได้หมดทุกอย่างมีคลิปหมดนะอยู่ที่ว่าเราจะได้ไปเห็นหรือเปล่านะครับสมมติเราไปตีทีมที่มีตัวบินเหมือนกันอันนี้ก็ต้องวัดกันนิดนึงนะ ถ้าเกิดเป็นไปได้ ถ้าสมมติทีมภาคพื้นเราพอจะสู้ได้ผมจะตีนะครับ เพราะว่าอย่างเงี้ยเราดูแล้วเนี่ยบินตัวอื่นเนี่ยมันแรงไม่เท่าของเรานะ แต่ของบางทีมไม่แน่นะ เพราะว่าบอทนะบางทีบอทมันก็เกรียนเกินพิกัดก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างนี้เดี๋ยวดูนะครับ แต่เรื่อง ร่างโคลนไม่ค่อยติดเลยร่างโคลนดูแล้วดูไม่ค่อยติดแล้วนะ ใช้ตัวน้อยจะมีความเสี่ยงนะครับ ตรงที่ว่า มันจะโดนหยุด5วินาทีแล้วเราจะไม่เหลือตัวปล่อยนะแต่ว่าบินเราดุครับ ดูครับบินเราดุกว่าเขาซ่อมป้อมก่อนนะ โอเคเราปล่อยเลยครับเพราะว่าบินเขาดูแล้วดุไม่เท่าเราแน่นอนครับ นี่แป๊บเดียวจบปึ้งเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์จะมีส่วนสำคัญนะว่าแบบเฮ้ยทีมแบบไหนควรที่จะใช้ควรที่จะตีคนตีทีมแบบไหนนะครับจังหวะการใช้ไอเทมนะ splash ป้อมบึ้มตอนนี้มันน่ากลัวมากๆครับเนี่ยสมมติเจอทีมนี้ อันเนี้ยนะครับเราก็จะวิเคราะห์ว่าเฮ้ยภาคพื้นเราอ่ะ น่าจะสู้ได้แต่ด้วยความที่ว่าผมเนี่ยไม่ได้จัดตัวเต็มนะถ้าผมจัดตัวเต็มถ้าสมมติผมจัดตัวเต็มเนี่ยมันจะใส่ตัว damage เข้ามาอันนี้ผมใส่แค่ตัวของขวางผมก็จะเลือกที่จะไม่ตีนะแต่ถ้าเกิดผมจัดตัวเต็มนะเดี๋ยวจัดตัวเต็มให้ดูดีกว่าแล้วก็ไปเล่นในทีมที่ สมมุติว่าเจอทีมที่แบบเฮ้ยภาคพื้นเขา อ่อนๆอยู่ผมใช้ม็อบนะม็อบมีเฮือกสุดท้ายนะครับ บากิใส่เกียร์ดีๆก็ต้องเล่นเล่นกันหน่อยนะครับ นะครับตัว damage ผมใช้ตัวอะไรเนี่ยอีกตัวหนึ่ง ลูเดียสผมใช้ลูเดียสนะครับ โอเคน่าจะประมาณนี้สมมตินะผมเจอทีมนี้นะ ผมเจอทีมนี้นะครับการบินเป็นตัวง่อยมากการบินตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการบินนะอาจจะเดี๋ยวผมจะลองตีให้ดูนะครับทีมเขามีเฮือกสุดท้าย1ตัวนะก็คือไอ้เจ้า บาวฉลามนะครับ คือถามว่ามันโหดไหมมันเป็นตัวช่วยนะในการเสริมทางบินนะเดี๋ยวผมตีทีมนี้จริงๆผมจะไม่ควรต้องตีทีมนี้นะแต่จะให้ดูครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากให้ปั้นภาคพื้นให้มันโหดๆก่อนเพราะว่าถ้าภาคพื้นโหดเนี่ยเราไปเจอทีมไหนเราก็สู้ได้หมดนะครับ นี่นะอันนี้คือเราดึง Ranger ตัวที่แบบเป็นตัว damage ตัวตึงๆมาเข้าทีมครับเราก็จะฆ่าศัตรูภาคพื้นได้ง่ายนะนะครับเขาบินมาแค่ไหนนะครับนี่เกือบอยู่เหมือนกัน เกือบอยู่เหมือนกันนะเนี่ยบินเนี่ยไอ้ซารีมามดเนี่ยน่ากลัวนะ อันนี้คือให้ดูเป็นตัวอย่างครับว่า ภาคพื้นถ้าแข็งแกร่งกว่าก็ไม่ต้องกลัวใครแล้วนะครับบินแค่นำมาเป็นทางเสริมเท่านั้นนะบินเนี่ยเราใช้ เพื่อเป็นทางลัดในการที่จะแบบตีสมมติว่าบางทีมเขาแบบโหทีมเขาโหดมากๆเลยว่ะแต่ว่าภาคพื้นเนี่ยเขาไม่มีตัวกันบินแบบนี้นะนะแต่ไม่มีตัวกันบินต้องระวังอย่างที่บอกว่าบางทีมเนี่ยเขาใช้ม็อบอย่างนี้นะของผมเนี่ยเจอบ่อยนะครับ เจอม็อบนะครับหรือว่าอาจจะเจอเอมิเลียก็ได้นะเอมิเลีย stun ว่องไวครับตัวบินก็จะโดน stun ด้วยพอมันประวิงเวลาตรงนี้ภาคพื้นแล้วอาจจะยันไม่อยู่ก็ได้นะในกรณีที่เราเจอทีมที่มันโหดมากๆอันนี้ให้ดูนะว่าถ้าผมจัดเต็มทีมครับด้วยภาคพื้นที่มันแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใช้บินเน่ยเป็นทางเสริมแล้วก็เป็นทางกดดันนะคือสมมุติเราตีป้อมแบบนี้บางทีบอทมันแบบตกใจพัดก่อนเสียเปรียบทันทีครับเราพัดหลังครับได้เปรียบแน่นอนนะหรือบางทีมันไม่ทำอะไรเลยครับนี่ก็ตีจนป้อมแตกสบายสบายเลยครับบอทมันมีปนปะปนไปหมดครับบอทโหดบอทเก่งบอทกากบอทงี่เง่าบอทขั้นเทพมันปนปะปนกันไปหมดนะ ฉะนั้นครับประสบการณ์ในการเล่นนะครับในการเอาตัวรอดนะครับอ่ะตีนะตี <laughs> ตีนะเพราะว่าบางคนก็ตีผมก็เหมือนกันครับ ระบบ PVP ครับไม่ได้มีขีดจำกัดนะ อันนี้ไม่ใช่เป็นสารท้ารบนะคือผมก็โดนกิวรุยุทธมาตีบ่อยอยู่เหมือนกันทุกๆ ID ครับแต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสนะคือเราก็คืออย่างเราเล่นบินเนี่ย ข้อหนึ่งนะคือทีมที่เราคิดว่าตีได้ก็ต้องตีครับถ้าไม่ใช่แบบ เพื่อนสนิทมิตรสหายหรือคนในกิลนะส่วนใหญ่ผมจะไม่ตีแค่คนในกิลเท่านั้นนะครับ อ่ะดูครับโดนหยุด5วินาทีตึงแล้วนี่ตึงเปี้ยเลย นะครับผม save ก่อนโดยการ เอาไว้ครับแล้วก็ลงน้ำแข็งให้ทันนะไม่งั้นครับบึ้มครับแน่นอนครับ summon ดู summon มันนะเอ้ยทันไหม2 3ทีอีกหนึ่งที่โอ้โหเรียบร้อย เกือบดุ้งเลยครับ summon สามารถที่จะกระทุงป้อมได้นะผมบอกก่อนนะเจอ ตัวอนุบิสนะครับต้องระวังนะครับ ส่วนฝั่งเรานะอนุบิสก็จะมีผลดีนะในการที่จะใช้ summon ออกไปขวางนะครับอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่ป้อมมันเกือบบึ้ม ที่มัน save ป้อมเกือบบึ้มได้ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น summon ของอนุบิสนะครับที่มันไปขวางระยะเอาไว้ก่อนนะอย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นจุดที่รับ splash นะครับแล้วก็ summon ของตัวนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้คือช่วยได้ประมาณนึงนะเมื่อกี้ก็เกือบดุ้งอยู่เหมือนกันครับ นะนี่เจอกันบินนะ อย่าตีนะครับยิ่งตัวนะครับแซลลี่หิมะเนี่ยมันเป็นธาตุมืดใช่ไหมมืดมันตีตัวของเราเป็นธาตุแสงพอดีนะครับโหนี่ให้ดูนะครับ นี่คู่นี้นะเป็นคู่โหดนะครับแต่ผมไม่มีการบินนะถ้าสมมุติผมจะปรับ ไอดีนี้มีการบินไหมเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะเหมือนไอดีนี้ผมจะ ไม่มีการบินโหดๆนะครับ สมมุตินะผมเจอนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะผมเลือกที่จะเอาตัว บากิออกนะครับ นี่คือเป็นกรณีที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะตีไม่อยากหนี หนีไม่ได้ครับ ถอยหลังลงคลองทันทีครับนี่ มาดูกันครับ นี่สมมุติว่าผมอยากจะตีทีมนี้นะครับแล้วบินเขาดุมากๆถามว่าการบินเอาอยู่ไหมนะครับการบินนะครับ เอาจริงๆนะอาจจะเอาไม่อยู่นะครับแต่ถ้าภาคพื้นเราแข็งแกร่งมากๆจนตัวกันบินเราแสดงประสิทธิภาพได้นะก็คือตัวกันบินไม่ตายนะครับอันนี้คือมันสามารถเอาตัวบินลงหมดได้ทุกตัวนะ ยกเว้นว่าบางทีมเขาดุมากจริงๆแล้วเราปล่อยกันบินออกมาไม่ทันอันนี้มันจะมีข้อแม้นะมันต้องดูเกรดของตัวกันบินด้วยนะครับว่าถ้าบินเขาแบบปล่อยตัวออกมาเยอะมากจริงๆนะครับแล้วก็กันบินเนี่ยเราปล่อยตัวออกมาไม่ทันอย่างเงี้ยกันบินผมไม่ตายเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูครับว่ามันกันได้หมดนี่ผลักได้หมดครับ สบายเห็นไหมอันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่าทำไมผมถึงเน้นภาคพื้นมากๆเพราะว่าถ้าเกิดภาคพื้นเราโหดเนี่ยบินโหดแค่ไหนเขาก็มาไม่ถึงหน้าป้อมเราหรอกยกเว้นว่ามันเป็นบินที่แบบ9ดาวแม็กแล้วเกียร์มันโหดมากๆอ่ะเราภาคพื้นมันก็ดีใช้ได้ด้วยเนี่ยอันนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะครับส่วนซ่อนเร้นเดี๋ยวผมจะตีนะครับเพราะว่า ID นี้เนี่ยมันจะไม่เหมือน ID 4คือถ้าเป็น ID 4เนี่ยไม่ไหวครับเจอกันบินนี้อาจจะไม่รอดนะครับแต่อย่าง ID นี้เนี่ยภาคพื้นของผมเนี่ยมันมีตัวดีๆเยอะนะครับนี่แล้วเราวางกันบินไว้ด้วยนะ Save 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 ไป จริงๆเราไม่ควรจะกด อมตะก่อนนะเพราะว่าอมตะเนี่ยเวลาเจอทีมที่มีตัวบินเนี่ยเราต้องเอาไว้ซ่อมป้อมนะครับอาจจะมีการบินผมมองว่าการบินผมเอาอยู่แล้วดูนะเขาใช้บิน2ตัวนะครับแต่ว่าเป็นบินตัวธรรมดามันจะมาสู้บินคริสต์มาสทั้งคู่ของเราได้ยังไงนะครับ แล้วผมใช้ ด้วยความที่ว่า ID เนี่ยมันเป็นสายการบินมาอยู่แล้วนะครับผมก็เลยใช้บิน2ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวไอ้เจ้าบราวนะครับบราวซานต้าไม่ได้ให้ปั้นตามนะตัวนี้ผมบอกเลยนะไม่ได้ให้ปั้นตามตอนนั้นผมปั้นเพราะว่าผมเล่น ID แห่งสายการบินนะครับแล้วก็ ปั้นเพื่อที่จะรีวิวนะครับแต่พอมาเป็นปัจจุบันเนี่ยเฮ้ยมันมีฟื้นพลังเว้ยพอมันโดนยิงตายนะบินมันก็ยังสามารถบินไปตีได้อยู่ออก skill เล่นอะไรได้ตามปกติเลยนะครับประกอบกับไอ้ตัวนี้เฮือกสุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นว่าเอามาเสริมกันด้วยความที่ว่าไอ้ตัวโคนี่คริสต์มาสบินของผมเนี่ยมันยังไม่ได้เป็น9ดาว max แล้วพอยังไม่ได้เป็น9ดาว max นะครับก็เรียกได้ว่าอันอย่างเงี้ยทีมภาคพื้นเขาออนดอยนี่ออนดอยมีตัวนี้เหรอไม่กลัวอาการบินมาไม่กลัวนะ อันนี้คือให้ดูเพราะว่าภาคพื้นเราแข็งแกร่ง ปั้นภาคพื้นก่อน แต่บินเนี่ยค่อยไว้ที่หลังครับหรือค่อยมาเสริมที่หลังก็ได้ครับหรือบางคนเนี่ยเขาอยู่ในลีกเริ่มต้นจริงๆเนี่ยเขาจะมีภาคพื้นแบบเก่งๆแค่2ตัวก็พอนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยไปปั้นบินเลยทำได้เพราะว่าลีกต้นๆเนี่ยบินมันใช้ประโยชน์ได้เยอะมากเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราเจอทีมที่เขาไม่ค่อยได้อัพป้อมหรอกหรือว่า ภาคพื้นเขาก็ยังไม่ได้แข็งมากนะครับ ที่สำคัญคือบินเนี่ยมันสามารถที่จะ นำไปเล่นในหอคอยได้ด้วยนะครับ guild war ก็ได้นะบินมันก็เลยถือว่าเป็นทางที่แบบผมแนะนำแต่ก็อย่างที่ทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับว่าสิ่งที่ต้องระวังเนี่ยก็คือถ้าไอ้ skill หรือความสามารถลาลอยมาเนี่ยคนจะเล่นนะครับตัวเดี๋ยวให้ดูนะถ้าบินตายนะนี่บินตายครับ บินแต่บินไม่ตายครับแต่บินตายก็ ติดเฮือกสุดท้ายครับนี่ให้ดูครับภาคพื้นนะเราแข็งแกร่งกว่าครับก็จะไม่กลัวเลย นี่เดี๋ยวบินนะดูครับบินติดเฮือกสุดท้ายดูนะไฟลุกท่วมหัวครับหยุดตีหยุดตีเฮือกสุดท้ายครับ ตีไปอันนี้ตียังรุนแรงเข้าไปนี่ตียังรุนแรงไม่เป็นไรครับ นะครับ ซานต้าผมก็ไม่ตายสักทีนึงครับ นี่ครับตีทีมตัวกันบินได้ครับถ้าภาคพื้นเราเจ๋งพอครับ เฮือกสุดท้ายอีกแล้วครับนี่ครับสอยไปสอยไปนี่ครับ ซานต้าบินโอ้ซานต้าบินเหมือนแบบมันโดนผลักค่อนข้างจะหมูตู้มากๆโดน skill ง่ายเกินครับ ดูนะ summon นะนี่ summon ไปขวางครับสบายสบายเลย อ่ะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะเล่นนาทีเดียวนะนี่ครับเฮือกสุดท้ายครับทีเดียวป้อมบึ้มเลยครับคือใครอยากจะเข้าวงการนี้นะแห่งสายการบินครับถ้าคาดหวังไปแบบโอ้ยขึ้นไปที่ master หรือขึ้นตำนานเนี่ยมันก็มีขีดจำกัดอย่างที่บอกครับเน้นเลยครับว่าต้องเป็นบินตัวนี้เท่านั้น9ดาว max บวกกับเกียร์ดีๆชนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ภาคพื้นเนี่ยควรจะต้องมีตัวดีๆด้วยนะตัว summon จะช่วยได้เยอะนะครับเพราะว่า summon เนี่ยมันจะกันระยะ splash ได้อย่างนี้นะ summon ออกมานะลงศพออกมาครับหรือว่า summon ของในตัวนี้นะมันกันระยะ splash ได้มันก็จะช่วยประวิงเวลาได้พอสมควรนะครับถ้าเป็นเฮือกสุดท้ายมันจะยืนหน้าป้อมตัวเองไปเลยแต่ถ้าเกิดสมมติมีตัวขวางระยะอยู่นะอันนี้ก็พอจะได้อยู่นะครับอย่าง ID เนี่ยผมให้ดูเลยนะครับว่าไม่มีเฮือกสุดท้ายสักตัวเลยนะครับแต่ว่าใช้บินดุนะอันนี้คือเอามาเสริมเพราะว่าไอ้นี้มันเพิ่งจะ9ดาวเวล10อนาคตผมตั้มทำ max แน่นอนครับแล้วก็เกมตั้งรับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเกมตั้งรับเนี่ยมันชนะได้ มันชนะได้เยอะอยู่นะครับเพราะว่าภาคพื้นเราดีด้วยนะครับอย่างเงี้ยนะสมมตินะอันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่าง ให้ดูนะครับว่า เขามีการบินอันนี้ให้ดูนะเขามีการบินครับแต่ว่าภาคพื้นของเขาเนี่ยน่าจะโดนบอทโหดของผมด้วยนะครับทำให้การบินของเขาเนี่ย ตายหมดเดี๋ยวดูนะพอการบินตายหมดครับประสิทธิภาพของการบินมันก็จะเทียบเท่ากับไม่มีตัวบินเลยนี่เห็นไหม item หมดไปแล้วครับแต่บอทผมยังเกรียนอยู่ครับ แล้วบินแห่มาแบบนี้นะการบินถ้าเจอสถานะแบบนี้สภาวะแบบนี้นะการบินยังไงก็ไม่อยู่ เพราะว่าบินมันค่อนข้างจะโกงมากอันนี้คือน่าจะไปเจอบอทโหดนะอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยใครจะเข้าสู่เส้นทางแห่งสายการบินนะก็ต้องพิจารณาให้ดีๆนะครับว่าเราพร้อมหรือยังนะครับคือมันเป็นทางลัดที่ดีนะเราทำคลิปให้ดูแบบเป็นหลายปีแล้วนะครับว่าเล่นทางบินน่ะมันช่วยได้เยอะแต่ถ้าเกิดจะเอามาเล่นแบบจริงจังเลยใน PVP เนี่ยจริงๆทำได้นะแต่ว่าภาคพื้นต้องแข็งแกร่งมากๆพอสมควรนะครับแล้วก็ ทำให้เกมตั้งรับเนี่ยชนะได้ดี ID นี้มันก็จะยืนลีกนะครับส่วนดันลีกกับยืนลีกนะครับเน้นย้ำอีกครั้งครับดันลีกคือเราตีทะลุทะลวงไปเลยเล่นดึกๆเล่นปลายลีกครับนะทีมโหดไปอยู่ข้างบนครับแล้วก็ดึกๆจะไม่มีคนมาตัดแต้มเราครับเราทำเพื่อที่จะขึ้นไปหาลีกที่เรายังไม่เคยรับ ruby ในลีกนั้นๆเขาจะเรียกกันว่าดันลีกส่วนยืนลีกคือเราสามารถยืนในลีกนั้นๆได้ด้วยเกมตั้งรับถามว่าทำบินดุเนี่ยไปยืนลีกได้ลีกสูงๆได้ไหมตอบคือไม่ได้ครับยากมากๆยกเว้นว่าภาคพื้นดีพอนะอันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับนะครับยืนลีกก็คือเราจะยืนได้ในลีกนั้นๆเพราะว่า Ranger ตั้งรับมันแข็งแกร่งมากพอนะครับส่วนดันลีกจะเป็นการดันไปหาลีกที่เรายังไม่เคยขึ้นฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นความรู้นะผู้เล่นใหม่ๆอาจจะแบบงงนะครับว่าแบบเฮ้ยขึ้นไปได้ไงครับมันคือการดันลีกนะไม่ใช่ยืนลีกนะครับฉะนั้นจะเล่นทางบินก็อย่างที่บอกวิเคราะห์ดีๆนะครับ อ่ะซึ่งถ้าเกิดภาคพื้นใครยังไม่แข็งแกร่งนะ รอ collabo ดิจิมอนแอดเวนเจอร์ครับคาดกันว่าก็น่าจะมีความเก่งได้อยู่ประมาณหนึ่งนะนับแพ็กเดือนนี้ยังไม่ได้จัดนะก็รีบไปจัดเลยนะครับที่ร้านเติมเกมร้านนี้นะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว100%นะเกม Rangers ลดราคาสูงสุดถึง 30%นะทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับเติมถูกมีแค่ iOS นะถ้าเกิดทำอะไรเกี่ยวกับ Ruby นะครับต้องหา iPhone iPad แล้วเปิดกาชากดรับ Ruby กันนะครับถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะครับ Android จัดได้เลยนะครับ เจ้านี้ปลอดภัยแน่นอน100%ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็รับเติมเกมอื่นๆในราคาถูกแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับใครอยากได้เล่นเติมเกมครับที่ถูกปลอดภัยรวดเร็วครับต้องร้าน ACK เลยครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะแล้วก็ใต้ description คลิปนะครับใครสนใจรีบไปเติมกันที่ร้าน ACK ได้เลยนะครับวันนี้ประมาณนี้นะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ